สายัณห์ วรวิสุทธิ์นะครับเป็นชาวบ้านเกาะพะยามโดยกำเนิดนะฮะก็คือเกิดที่เกาะพะยามเลย ซึ่งเกาะพะยามเนี่ยเป็นหมู่บ้านตามลักษณะปกครองท้องที่มาตั้งแต่พ.ศ. 2463 ก็คือตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 6 แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยประมาณพ.ศ. 2516 เนี่ยก็โดนรัฐประกาศเป็นป่าสงวนแห่งชาตินะครับทับที่ชาวบ้านนะฮะแล้วหลังจากนั้นอีกครั้งหนึ่งก็ประมาณพ.ศ. 2530 กว่านิดๆก็จะโดนประกาศเป็นพื้นที่เตรียมการอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะพะยาม ทำให้ชาวบ้านเนี่ยต้องลุกขึ้นมาต่อสู้ เพราะว่าเรามองเห็นว่าการประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะพะยามนั้นเนี่ย จะละเมิดสิทธิชุมชน หลังจากที่เรายกเลิก อุทยานแห่งชาติออกไปแล้วในหมู่เกาะพะยามเนี่ยเราก็มาบริหารเป็นชุมชนชายฝั่งนะในเร็วๆนี้ก็จะมีกฎหมาย SEC ขึ้นมา แล้วก็จะมีแลนด์บริดจ์ขึ้นมาที่ระนองชุมพรนะครับ ในส่วนนี้ผมก็เข้าไปศึกษาก็เห็นว่ามันจะมีปัญหาเพราะเรามีวิถีชีวิตแบบชุมชนชายฝั่งนะครับ แล้วก็ทำการท่องเที่ยวแบบชาวบ้าน ซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าโดนประกาศกลายเป็นพื้นที่สัมปทานไปในเขตทะเลในเขตต่างๆเนี่ยอาจจะโดนผนวกเข้าไปทำให้ชาวบ้านเนี่ยเดือดร้อนอีกครั้งหนึ่ง โดยเหตุผลนี้ผมต้องออกมาคัดค้านการประกาศกฎหมาย SEC นะครับ